ในขณะเดียวกันนะคะยังมีความเคลื่อนไหวในฝั่งของทนายตั้มเมื่อวานนี้
ครับ
ก็ยังเดินหน้าต่อนะคะทนายตั้มเขาบอกแล้วว่าเขาพร้อมเขายอมเปลืองตัวเขายอมเปิดหน้ายอมเสี่ยงมาขนาดนี้เขาจะเดินไปให้สุดๆในการที่จะติดตามตรวจสอบเส้นทางการเงินของคนในวงการตำรวจที่เกี่ยวข้อง
ครับ
ถ้าพูดง่ายๆก็คือฝั่งบิ๊กต่อนั่นแหละท่านผบ.ตร.พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนั่นเอง
ใช่ครับเพราะอย่างที่บอกว่าเรื่องของบิ๊กต่อเนี่ยเดินคู่ขนานมา
ค่ะ
กับเรื่องของบิ๊กโจ๊กอาจจะไม่ได้มาในช่วงแรกๆแต่ช่วงท้ายๆที่เรื่องกำลังเข้าใกล้สู่ช่วงของไคลแม็กซ์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็มีประเด็นนี้ขึ้นมาแล้วเมื่อวานนี้เนี่ยโฟกัสก็ถูกไปยังฝ่ายค้าน
ก็คือเอาง่ายๆทนายตั้มเนี่ยเขาก็มีการคุยกันก่อนหน้านี้แล้วว่าเขามีเรื่องเส้นเงินที่โยงเอาง่ายๆโยงไปที่ท่านผบ.ตร.พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล
ครับ ครับ
ภรรยาแล้วก็บัญชีม้า
ครับ
เขาได้นำข้อมูลตรงนี้ให้ไปทางตำรวจไปแล้วนะคะท่านบิ๊กเต่านะคะแล้วก็เมื่อวานนี้ก็ได้เอามาให้ผู้นำฝ่ายค้านอยากจะให้ผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยคลี่ขยายตรวจสอบหรือขยำขยี้เปิดประเด็นตรงนี้ออกมา
ครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ฝ่ายค้านเขาถนัดนะ <laughs> อย่างพรรคก้าวไกลเองเขาก็ไปบทขยี้เรื่องของการโยกย้ายต่างๆก่อนหน้านี้ตัวช้างหรืออะไรก็แล้วแต่นี่คือเป็นอีกประเด็นหนึ่งเรื่องของการทุจริตเรื่องของส่วยต่างๆเพราะอย่าลืมว่าสิ่งที่บิ๊กต่ายเขาเปิดขอไปที่ทนายตั้มเปิดมาเนี่ยไม่ใช่แค่ส่วยเรื่องของการพนัน
ในวงการตำรวจแล้ว ค่ะ
มีทั้งส่วยคาราโอเกะ ส่วยตลาดนัดอะไรต่างๆที่มีการเปิดออกมา
ก็ต้องไปรอดูติดตามนะคะข้อมูลที่ทางทนายตั้มนะคะส่งต่อให้กับผู้นำฝ่ายค้านแล้วก็ทางผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยจะไปดำเนินการ action อะไรอย่างไรก็คงจะต้องมีการไปดำเนินการตรวจสอบข้อมูลกันอีกทีส่วนจะขยายผลอย่างไรนำไปสู่การเปิดอภิปรายซักฟอกรอบหน้า
ครับ ครับ
อันนี้เป็นการเปิดอภิปรายช่วงนี้แบบไม่ลงมติเดี๋ยวรอบหน้าจะมีการเปิดอภิปรายแบบลงมติอาจจะมีข้อมูลพวกนี้หรือเปล่าที่มันจะเข้มข้นหรือเปล่าก็ต้องรอเกาะติดไม่ใช่เท่านั้นนะคะเมื่อวานทนายตั้มก็ไปร้อง
ทั่วไป
ที่คณะกรรมการชุดหนึ่งที่เรียกว่าคณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจ
ครับ
หรือกรตร.
ครับ
นะคะ
ก็คณะกรรมการชุดนี้เนี่ยก็มีผู้ทรงคุณวุฒิจากหลายท่านนะครับ บางท่านก็เป็นอดีตข้าราชการตำรวจบางท่านก็เป็น คณะกรรมการที่เป็น บุคคลผู้ทรงคุณวุฒิ
ใช่แล้วก็มีสภาทนายความด้วยเพราะเห็นชื่อแล้วแวบๆมีพลตำรวจโทสรศักดิ์นะคะเย็นปรามเป็นประธานคณะกรรมการในการพิจารณาเรื่องนี้แล้วแน่นอนเลยนะคะท่านเลวัตก็อยู่ในชุดนี้ด้วยไม่ต้องห่วงเลยเมื่อวานนี้โอ้โหหลายคนก็จับจ้องเลยว่าจะจัดการ
ใช่ครับ นี่แหละ หลายคนจับจ้อง ครับ
แล้วก็ได้ยินประโยคเด็ดนะคะท่านเลวัตบอกเลยว่าไม่ว่าจะยศใหญ่แค่ไหนอย่างไรถ้าตรวจสอบพบหลักฐานอย่างไรไม่มีเว้นแน่นอน
ใช่ครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีทางด้านพลตำรวจโทอำนวยนิ่มมโนชื่อนี้ผมว่าหลายคนคุ้นเคยกัน
ค่ะ อดีตผบชน.
ครับแล้วก็มีท่านสมศรีหานอนันทสุขนะครับเป็นกรรมการที่ได้รับคัดเลือกจากคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแล้วก็มีทางด้านท่านสุนทร
ใช่ไหม อันนี้สภาทนายความอันนี้รู้จัก
พยัคฆ์ ถูกต้อง
นะคะ
หลักๆเนี่ยที่เมื่อวานนี้ทนายตั้มเอาข้อมูลมาให้เนี่ยก็คือเป็นการมาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นก่อน
ค่ะ
กับทางด้านคณะกรรมการที่รับเรื่องร้องเรียนตำรวจนะครับเกี่ยวกับประเด็นขอให้มีการตรวจสอบข้าราชการระดับสูงที่เป็นยศพันตำรวจเอก
ค่ะ
เป็นผู้บังคับบัญชาของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอก
เหมือนในข่าวเนี่ยขอไปพลตำรวจเอกครับเหมือนในข่าวเนี่ยเขาไม่ได้เอ่ยชื่อ
แต่เขาก็รู้กันก็คือบิ๊กต่อเนี่ยท่านผบ.
ถูกต้อง
ตร. แหละพูดตรงๆแล้วไฮไลท์เนี่ยที่ทนายตั้มเวลาทนายตั้มเขาแถลงการสังเกตเขาจะต้องมีแบบเหมือนขีดเส้นใต้อะ
นะครับ ใช่
เขามีพยานบุคคลสำคัญแต่ตอนนี้กำลังพิจารณาอยู่ว่าจะเปิดไม่เปิดเพราะเกรงเรื่องความไม่ปลอดภัย
ใช่ อืม ครับ
แต่เขาบอกเขามีพยานบุคคลที่จะเป็นพยานสำคัญที่จะเชื่อมโยงไปกับเส้นเงินที่เขาเอาไปส่งให้กับหน่วยงานต่างๆในการตรวจสอบแล้วด้วย
นี่แหละ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องติดตามคดีโจ๊กก็ต้องเดินต่อไป
อืม
คดีที่เกี่ยวกับบิ๊กต่อเราก็เชื่อว่าสังคมก็จับจ้องรอดูอยู่เหมือนกันนะคะว่า
ครับ
มันจะเดินไปถึงไหนอย่างไรแม้กระบวนการต่างๆจะเพิ่งเริ่มต้นก็ตาม
อ่า
เรื่องนี้ก็ถือว่าสำคัญแล้วก็ต้องเกาะติด แต่จริงๆแล้วเนี่ยคดีบิ๊กโจ๊กเนี่ยเราจะรับรู้ว่าคดีบิ๊กโจ๊กตอนนี้ที่โดนก็คือเป็นเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินเว็บพนัน
ครับ
BNK Master ใช่ไหม
ครับ
แอบได้ยินกระซิบกระซิบมาเหมือนกันว่าไม่แน่นะ บิ๊กโจ๊กอาจจะโดนคดีอื่นเพิ่มมาอีกด้วย
อืม โอ้โห
เพราะว่าเขาไปแกะรอย จากแชท จากข้อมูลในไลน์
ครับ
ที่เราเคยบอกไปก่อนหน้านี้
อืม
ปริ้นออกมาได้นะนับรวมกันประมาณแสนกว่าแผ่น
โอ้
และที่เราเคยบอกว่าก่อนหน้านี้จำเรื่องทองได้ไหม
จำได้ฮะ
ไปตรวจค้นเจอว่ามีการเอาทองไปขายเนี่ย
อ่า
เขาแกะรอยจาก แชทไลน์จากข้อมูลในคอมพิวเตอร์ต่างๆเหล่านี้มันมีพยานหลักฐานเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเกาะติดแล้วก็ติดตามดูกันต่อไปว่านอกจากเรื่องของฟอกเงินแล้วบิ๊กโจ๊กจะโดนอะไรหรือไม่
อื ม อืม
นะคะต้องรอเกาะติดแล้วก็ติดตามทีเดียว
เพราะว่าถ้าเราตามข่าวก่อนหน้าเนี่ยจะเห็นได้ว่าหลายๆส่วนเนี่ยก็มีการเข้ามาแกะรอยในส่วนนี้หลังจากที่ตำรวจเนี่ยเขามีการส่งเรื่องไปทั้งปปง.เองที่ไปแกะรอยเรื่องของเส้นการซื้อขายทอง
ค่ะ ค่ะ
ต่างๆจากบุคคลใกล้ชิดรวมถึงประเด็นที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่นู่นเลยฮะปี 63 64 เรื่อยมา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นที่เกิดขึ้นกับบิ๊กโจ๊กไม่ใช่เพียงแค่คดีนี้คดีเดียว
ค่ะ
หลายคนก็คาดเดาว่าน่าจะมี2 3 4เพิ่มมาอีก
แต่มันก็ต้องมีพยานหลักฐานนะ
ครับ
ข้อมูลมันก็ต้องชัดเจนนะเพราะอย่างคดีฟอกเงินนะคะอย่างที่หลายๆคนรับรู้รับทราบแล้วเราก็เช็คแล้วเนี่ยเขาก็ยอมรับว่าอย่างที่ทางทนายฝั่งบิ๊กโจ๊กออกมาพูดยืนยันชัดเจนว่ามั่นใจด้วยแหละ
อืม ครับ
ว่าไม่มีเส้นเงินที่จะโยงโดยตรงไปที่บิ๊กโจ๊กหมายถึงส่งตรงอ่ะจากเว็บพนันอ่ะเข้าไปที่บิ๊กโจ๊กโดยตรงเนี่ยไม่มี
อ่า ครับ
แต่ถามว่าผ่านกระบวนการลูกน้องแล้วก็คนรอบข้าง และจากลูกน้องและคนรอบข้างเนี่ยแหละการที่จะเชื่อมโยงเข้าไปถึงบิ๊กโจ๊ก
ครับ
การที่เงินจากเว็บพนันต่างๆเนี่ยเข้าไปเครือข่ายคนรอบข้างบิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กก็เคยชี้แจงมาแล้วก่อนหน้า
อืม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 
ว่าลูกน้องไว้ใจให้ดำเนินการธุรกรรมต่างๆเงินตัวเองก็ให้ไป
ครับ
แต่ลูกน้องจะไปโยกเอาเงินจากตรงไหนไปทำธุรกรรมแทนที่เป็นธุรกรรมส่วนตัวของบิ๊กโจ๊กเนี่ย
ไม่รู้
บิ๊กโจ๊กก็บอกเขาก็ไม่อาจที่จะรู้ได้
อืม
นะคะเพราะฉะนั้น สิ่งที่จะมัดไปถึงตัวบิ๊กโจ๊กได้เนี่ยแสดงว่าจะต้องมีหลักฐานข้อมูลมีภาพหรือมีพยานบุคคลที่ค่อนข้างต้องชัดเจน
ครับ
เพราะดูแล้วบิ๊กโจ๊กก็ไม่ธรรมดานะ
ครับ
ในเรื่องของการต่อสู้เราจะเห็นท่าทีของบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็ค่อนข้างมีความมั่นใจพอสมควรทีเดียวว่าเส้นเงินเนี่ยไม่ได้เชื่อมโยงไปถึงโดยตรง
ครับ
ก็จากเว็บพนันไปถึงบิ๊กโจ๊กเนี่ยอาจจะไม่ได้มี
ครับและอย่างที่บอกว่าถ้าไปดูในแง่ของการต่อสู้กันในเชิงของกฎหมายเนี่ยแม้จะไม่มีเรื่องของเส้นเงินเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้อง
ค่ะ
ทางศาลเองพนักงานอัยการที่จะรวบรวมพยานหลักฐานอะไรต่างๆเนี่ยต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าแม้ไม่มีเส้นเงินเกี่ยวข้องแต่เงินที่ถูกโอนผ่านมาจากเว็บพนันเข้าบัญชีม้าและไปยังบุคคลใกล้ชิดบิ๊กโจ๊กเนี่ยถูกนำไปใช้อะไรที่เกี่ยวข้องกับบิ๊กโจ๊กหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วการใช้ดังกล่าวเนี่ยบิ๊กโจ๊กเนี่ยรู้ไหม มีเจตนารู้หรือเปล่าเรื่องนี้แหละต้องพิสูจน์ให้ได้
นั่นก็เป็นขั้นตอนที่เราจะต้องดูนะคะในส่วนของคดีอย่างที่บอกกันไปนะคะก็ต้องเกาะติดแล้วก็ติดตามเราเชื่อว่าสังคมให้ความสำคัญในขณะเดียวกันนะคะคณะกรรมการตรวจสอบนะคะที่ท่านนายกรัฐมนตรีตั้งอันนี้ถือว่าเป็นคณะกรรมการคนนอก
ครับ
ก็ต้องจับตามองเหมือนกันมีระยะเวลากรอบเวลาเบื้องต้นอยู่60วัน
ใช่ครับ
หลายฝ่ายก็อาจจะจับตามองเพราะฉะนั้นคดีที่เกี่ยวข้องกับบิ๊กสีกากีเนี่ย2บิ๊กสีกากีเนี่ยมันมีหลายภาคส่วนที่จะต้องเกาะติดในส่วนคดีที่อยู่ในมือปปช.จะเชื่อมโยงไม่เชื่อมโยงอย่างไรหลายคนก็ต้องเกาะติดนะคะคดีที่อยู่ในส่วนของคณะพนักงานสอบสวนของบชน.ก็ต้องเดินหน้าต่อไปก็ต้องเกาะติดแล้วยังมีการไปร้อง ในกลุ่มต่างๆด้วย
ครับ
นะคะที่เราเห็นเรารับรู้รับทราบยังไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้หรือวันต่อๆไปทนายตั้มจะไปยื่นร้องให้กับปปง.หรือหน่วยงานไหนหรือเปล่าก็ต้องดูกันนะคะความเคลื่อนไหวที่จะเกิดขึ้น
และอย่างที่บอกว่าทนายตั้มเองก็บอกว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะไปให้ข้อมูลกับสน.เตาปูน และอาจจะมีการเอาพยานเนี่ยที่คุณอมรรัตน์บอกไปเปิดตัวเปิดหน้ากัน
ค่ะ นี่ไง รอติดตามรอเกาะติดแล้วกันนะคะถ้ามีความเคลื่อนไหวอะไรอย่างไรนะคะก็คงจะได้มาอัปเดตกันนะคะในส่วนของคดี2บิ๊กสีกากีช่วงนี้อาจจะเพลาๆลงไปบ้างหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ก็ขึ้นอยู่ว่าจะมี action อะไรจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งออกมาก็ต้องเกาะติดแล้วก็ต้องติดตามเหมือนกัน
ครับ
นะคะ